มาคนเกิดปีมังกร คนเกิดปีมังกรเป็นคนธาตุดินชอบสะสมนะครับ มังกรนี่ชอบสะสม ถ้าโบราณนะครับ เป็นคนที่มีโอ่งหน้าบ้าน ใส่น้ำไว้เต็ม มังกรสังเกตง่ายเด็กๆเกิดปีมังกรเดี๋ยวแป๊บๆเผลอแป๊บเดียวเปิดตู้เย็นแล้ว <laughs> คลังเก็บน้ำไงครับแต่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวใหญ่ไม่ค่อยยอมแพ้ใคร เพราะมังกรเนี่ยบินก็ได้ ดำดินก็ได้ว่ายน้ำก็เป็นโดดเด่นทำอะไรหลายอย่างมีสีสันความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง แต่เป็นคนที่เข้าใจยากนะครับจะร้ายหรือดีมากูก็นิ่งทำเฉยครับทำงานได้ทุกแบบไอ้ถ้าชอบใครและชอบสุดๆจนหลงไปเลย แต่ถ้าเกลียดและก็เกลียดไม่อยากจะยุ่งเลยครับ มีความที่เป็นนักบริหารเก่งมากมังกรแต่งกับหงส์น่ะดีครับ แต่งกับคนเกิดปีไก่เป็นคู่สมพงษ์กันหุ้นส่วนกับคนเกิดปีหนูดีร่วมทุนกับคนเกิดปีหมาจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนั่นมังกร